เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 เวลา 8:30 น.สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมารวมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม จัดการฝึกอบรมสัมมนาในหลักสูตรอบรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 รุ่นที่ 60 ในการนี้ ได้รับเกียรติจากนายเรืองศักดิ์สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นประธานเปิดงาน โดยมีนายวิเชียรชัยสอน ผู้อำนวยการยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมากล่าวให้การต้อนรับ โดยที่ปัจจุบันข้อพิพาททางแพ่งและทางอาญาเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เห็นควรให้นำกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งซึ่งมีทุนทรัพย์ไม่มากนัก และข้อพิพาททางอาญาบางประเภทมากำหนดเป็นกฎหมายกลาง เพื่อให้หน่วยงานของรัฐ พนักงานสอบสวนหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ใช้ในการยุติหรือระงับข้อพิพาทดังกล่าว โดยคำนึงถึงความยินยอมของคู่กรณีเป็นสำคัญ ทำให้ปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลลดน้อยลง ลดปัญหาความขัดแย้ง เกิดความสมานฉันท์ขึ้นในสังคม ลดงบประมาณแผ่นดินและเสริมสร้างสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข การอบรมในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมด 4 รุ่นรุ่นละ 50 คน ใช้เวลาในการอบรมรุ่นละ 5 วันรวมผู้เข้ารับอบรมทั้งสิ้น 200 คน ซึ่งผู้เข้าอบรมทั้งหมดจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 ต่อไป